ถ้าเกิดว่ามีเงิน สองหมื่น บาท คิดว่าพอใช้ไหมคะในกรุงเทพ
ไม่พอใช้ครับผมเพราะว่าแค่ค่าครองชีพกับค่าเช่าบ้านก็หมดแล้วครับ
ไม่พอค่ะ แค่ค่าเดินทางอย่างเดียวต่อวันก็สองร้อยแล้วค่ะ ได้แค่สองหมื่นอย่างเดียวก็คือไม่มีโอกาสที่จะไปเที่ยวเล่นหรือว่าใช้เวลาพักผ่อนกับเพื่อนเลย
เอเราคิดว่าอยากจะได้สักเท่าไหร่คะถึงจะเพียงพอ
ห้าหมื่นหกหมื่น
ห้าหมื่นบาทครับ
แล้วเรามีวิธีการบริหารเงินยังไงบ้างคะ สามารถแบบใช้จ่ายได้ในแต่ละเดือน
ก็บริหารก็คือจ่ายค่าบ้านแบ่งค่าส่วนกินแล้วแบ่งค่า บี ที เอส เริ่มไม่พอใช้แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยบ้านสูงครับก็ต้องรีบโปะบ้านขึ้นไป
Work from home บ้างอะไม่ต้องเดินทางมาที่ออฟฟิศประหยัดในการแบบว่าซื้อของจับจ่ายสิ่งที่ไม่จำเป็น
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ คลิปนี้ครับแอดก็จะมาพูดถึงเงินเดือนขั้นต่ำที่พอจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ภายในเมืองกรุงเทพได้ครับ ก็คลิปที่แอดนำมาให้ดูครับ ก็เป็นคลิปจากช่องถนนลงทุนครับ ซึ่งก็ได้ถูกอัพลง TikTok จีนจากยูท่านหนึ่งครับ ซึ่งก็มีชาวจีนให้ความสนใจเกี่ยวกับเงินเดือนที่เหมาะสมกับการใช้ชีวิตในกรุงเทพมากครับ โดยจากข้อมูลครับเงินเดือนของคนในกรุงเทพครับ ก็แตกต่างกันไปครับ ขึ้นอยู่กับประเภทงานและประสบการณ์ และก็ตำแหน่งที่ทำงานครับ โดยทั่วไปแล้วครับเงินเดือนเฉลี่ยของคนในกรุงเทพครับ จะสูงกว่าคนในพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยครับ เนื่องจากค่าครองชีพและความต้องการแรงงานที่สูงกว่าในเมืองหลวงครับก็แรงงานทั่วไปครับรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนครับ ขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมครับ เช่น พนักงานขาย พนักงานบริการ หรืองานในภาคการผลิตครับ ก็ต่อมาครับ พนักงานออฟฟิศครับ ก็มีรายได้เฉลี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนครับ สำหรับตำแหน่งที่ไม่ต้องการประสบการณ์มากครับ เช่น นักบัญชี พนักงานแอดมิน และก็พนักงานต้อนรับครับ ต่อมาครับ ผู้เชี่ยวชาญ และก็ผู้บริหารครับ สำหรับตำแหน่งที่ต้องการประสบการณ์ และก็ทักษะเฉพาะทางครับ เงินเดือนเฉลี่ยจะสูงขึ้นครับ เช่น วิศวกร โปรแกรมเมอร์ นักวิเคราะห์การข้อมูล ก็มีรายได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนเลยครับ แล้วก็ระดับผู้บริหาร แล้วก็ผู้จัดการระดับสูงครับ เงินเดือนสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์มาก และก็อยู่ในตำแหน่งระดับสูงก็จะมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนเลยครับ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเงินเดือนเท่าไหร่ที่พอจะใช้ชีวิตในกรุงเทพได้ครับ ก็ใครมีประสบการณ์ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เอาละครับ ก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันเลยครับว่าจะว่าอย่างไรกันบ้างครับ มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับ กล่าวว่า ค่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินในกรุงเทพ ราคาค่อนข้างแพง ค่าเดินทางวันละ สองร้อย บาท ถือว่าไม่น้อยเลย แม้ว่า Airport และ Link จะมีราคาที่สมเหตุสมผล แต่ราคาของ บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที นั้นค่อนข้างจะเข้าใจยาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ราคาบ้านในกรุงเทพอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อตารางเมตร คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่ค่อยชอบกรุงเทพเท่าไหร่ แต่ชอบเชียงใหม่มากกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับ คนไทยที่มีรายได้เดือนละ ห้าหมื่น บาท ถือว่าเป็นชนชั้นสูง คอมเมนต์ต่อมาครับ รายได้ของคนไทยที่มี สามพัน หยวนก็ถือว่าสูงแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ราคาสินค้าในไทยไม่ใช่ราคาถูกเลย ไปไทยแล้วรู้สึกว่าราคารถยนต์ในจีนดูถูกไปเลย เพราะไม่ได้ขึ้นราคาเยอะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คอมเมนต์ต่อมาครับ เงินเดือน ห้าหมื่น บาทถือเป็นกลุ่มรายได้ที่สูงในไทย และรายได้ระดับนี้เพียงพอที่จะอยู่ได้อย่างสะดวกสบาย คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่ค่อยเข้าใจว่าเงินเดือนเฉลี่ยในกรุงเทพเท่าไหร่กันแน่ คอมเมนต์ต่อไปครับ ค่าโดยสารรถไฟฟ้าใต้ดินในกรุงเทพแพงมาก เพราะว่าเป็นการดำเนินการแบบเอกชน คงมีจุดประสงค์เพื่อทำกำไร คอมเมนต์ต่อไปครับ พนักงานเสิร์ฟในกรุงเทพได้รับเงินเดือนขั้นต่ำประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันอยู่ที่ไทยมาครึ่งปี พบว่าเบียร์ช้างขวดใหญ่ หกสิบ บาท เนื้อหมู หนึ่งกิโลกรัม ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ก๋วยเตี๋ยวชามละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท บุหรี่ซองละ ยี่สิบห้า บาทถึงห้าสิบ บาท อาหารส่วนใหญ่ก็ราคาสูง ยกเว้นผลไม้ที่มีราคาค่อนข้างถูก คอมเมนต์ต่อไปครับ ถ้าจะเช่าบ้านในกรุงเทพด้วยงบประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือน อาจจะไม่เพียงพอ ต้องขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้งด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ ค่าแรงในกรุงเทพใกล้เคียงกับเมืองอู่ซี่ของจีน แต่กรุงเทพถือเป็นเมืองที่มีการบริโภคสูงสุดในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ งานแบบไหนกันที่ทำให้มีรายได้สูงถึง หนึ่งหมื่น หยวนต่อเดือนในกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อไปครับ กรุงเทพมีค่าใช้จ่ายที่สูงขนาดนี้เลยเหรอ การใช้จ่ายในกรุงเทพก็ไม่ต่ำอย่างที่คิด คอมเมนต์ต่อมาครับ โดยรวมการใช้จ่ายในกรุงเทพถือว่าต่ำกว่าเซี่ยงไฮ้เล็กน้อย แต่ก็สูงกว่าเมืองหนานจิง คอมเมนต์ต่อมาฮะ เงินเดือนเฉลี่ยของพลเรือนไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งไม่ถือว่าสูงมากนัก คอมเมนต์ต่อไปครับ รายได้ สองหมื่น บาทอาจพอสำหรับการดื่มเรดบูล แต่ถ้ารายได้ ห้าหมื่น บาทก็จะสามารถดื่มไวน์แดงได้ คอมเมนต์ต่อมาฮะ การใช้จ่ายในกรุงเทพค่อนข้างสูง ค่าขนส่งสาธารณะเฉลี่ยประมาณ สิบ หยวนต่อเที่ยว ค่าอาหารในร้านอาหาร หนึ่งมื้อตกประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท ค่าเช่าที่อยู่อาศัยก็ไม่ถูกเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ การใช้ชีวิตในกรุงเทพรายได้เพียง สามพัน หยวนต่อเดือนก็ถือว่าเพียงพอแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ อาหารมื้อทั่วไปในไทยราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท คอมเมนต์ต่อมาครับ เพื่อนคนไทยของฉันมีเงินเดือน สี่หมื่น บาท ถือเป็นรายได้ระดับกลางถึงสูง ชนชั้นแรงงานส่วนใหญ่ก็มีรายได้เฉลี่ยระหว่าง สองหมื่น ถึง สองหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน คอมเมนต์ต่อมาครับ การใช้จ่ายในกรุงเทพไม่ควรเกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน จึงจะอยู่ได้อย่างสะดวกสบาย ส่วนรายได้ระดับทั่วไปจะอยู่ที่ สามหมื่น บาทก็สามารถอยู่ได้แต่ยังต้องเผชิญกับแรงกดดันทางการเงินมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ค่าครองชีพในกรุงเทพสูงเทียบได้กับเมืองเซินเจิ้นและกวางโจว คอมเมนต์ต่อไปครับ เคยใช้จ่ายขั้นต่ำเดือนละ สองหมื่น บาท ในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์ที่ไทย และถ้ามีรายได้ สองหมื่น บาทต่อเดือนก็อาจจะอยู่อย่างลำบาก เพราะค่าครองชีพสูงเกินไป คอมเมนต์ต่อมาฮะ ค่าแรงในไทยต่ำมาก และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ราคาสินค้าในกรุงเทพไม่ได้ราคาถูก และค่าครองชีพพื้นฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอาจจะไม่เพียงพอ หากต้องจ่ายค่าเช่าและก็อาหาร ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ชาวจีนต่อเงินเดือนขั้นต่ำที่พอจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ภายในเมืองกรุงเทพได้ครับ เพื่อนๆคิดเห็นเช่นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ